วันนี้เราจะเล่นโหมดอะไรกันครับ
อ๋อพี่บอกว่าพี่อยากเล่นนารูโตะอ่ะพี่ผมจำได้เมื่อกี้
นารูโตะพ่อดีตามที่สคริปต์กันไว้คืออะไร
<laughs> อ๋อวันพีซพี่วันพีซใช่ไหม
ไม่ใช่ โอ้โหตอนนี้คนดูน่าจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าเราเล่นjujutsu
ไม่ใช่หรอ
kaisen นะครับ
สรุปใครเซ็นพี่เมื่อกี้
คนที่เซนก็ที่อยู่ในบีดอะที่เป็นตัวร้ายอะนั่นไฮเซนฮาจัด
พี่รู้ป่าวว่าเขา
อ๋อ
ใครเซ็นนี้ต้องแบบต้องกลับมาจ่ายนะพี่
นั่นอะไรวะ
เพราะเซ็น ไม่รู้จักคำว่าเซ็นนะภาษาอีสานมันแปลว่า
กูไม่รู้จักอะพอดีไม่ใช่คนอีสาน
จบแล้วคนอีสานด้วย
เอ้า
เออคนอีสานผิดอะไรอ่ะคนอีสานก็มีหัวใจนะพี่
แล้วมึง กูไม่ได้บอกอย่างนั้นแต่เมื่อกี้เต้มันพูดว่าคนอีสานกูเลยแบบกูไม่ใช่คนอีสานกูเลยไปเข้าใจมุกไงเข้าใจ
พี่ พูดอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
ที่คนอีสานต้องเหนือด้วย
ไหม เดี๋ยวกูคนสุ
เออคนอีสานก็มีหัวใจนะพี่
แล้วคนสุพรรณไม่มีหัวใจอ่ะพัน
คูโดนะคูโดเป็นคนดีนะคูโดอ่ะ
เรื่องของแม่ง
ทำไมพี่ซาเวจอย่างเลยครับพี่แล้วเด็กๆที่มาดูพี่จะรู้สึกยังไงอ่ะ
เออจริงพี่ผมเสียใจอะพี่ผมไม่
รู้สึกว่าวันพีซมีอยู่จริงฮันเตอร์กูขอร้องคราวนี้มึงวาดให้ทันไอ้สัตว์
เออฮันเตอร์หยุดแอบแม่เล่นเกมนี้นอกจากเสียงเบาแล้วยังจะว่าไม่ทันอีกเออ
เออฮันเตอร์อยู่ชักว่าวไปด้วยเล่นไปด้วยดีฮันเตอร์แม่งกาก
แล้วพี่ก็ตัดออกเนี่ยแล้วพี่ก็ดูเป็นคนดีแล้วพี่ก็เอาอะไรเก๋ๆใส่ผมดูดิ
<laughs> ก็มึงพูดจริงไง
คือตอนนี้คือแชทคิดว่าผมเป็นเกย์แล้วนะพี่ตอนนี้
เอาคิดถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเขาก็คิดถูกแล้วนี่หว่าอะไรอะ
กดแล้วไม่สนใจ
รอบนี้ขอให้พี่นนท์เลือกที่เป็นตัวเองทำใหญ่นะพี่
ใครกินขนมไว้สัตว์
อร่อยอะพี่แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยนี่แล้วกัน โอ้โหมันเคี้ยวโคตรอร่อยเลยว่ะ
อยากรู้ว่าเขียนแค่ชื่อตัวละครกันหรือเปล่าเขียนอะไรอีก
เขียนแค่ชื่อพี่เขียนแค่ชื่อตัวละคร พี่เขียนแค่ชื่อตัวละครเดี๋ยวคนก็ไปสานต่อกันเอง
โอเค
ขนาดถามนี่ชื่อตัวละครเหรอใครมันเขียนมาฮะ
ไหน
What?
ไหนชื่อตัวละครมันไม่เห็นมีเลยที่มันมีคนส่งโจทย์ My Hero Academy ให้ผมว่าใครวะ
What the fuck?
Gotta get a room and gotta move it. If you're gonna do it.
อันนี้นนท์ไม่เขียนหัวข้อมาแน่ๆกูบอกไว้ก่อนว่ามึงผิดหวังแน่นอนว่ากูเป็นคนดีแล้วกูคือฟุก
ครับพี่ รู้ได้ไงเป็นผม ใช่เหรอ พี่เป็น Nom sod ตัวปลอมอ่ะพี่จะมาบอกผมมาอย่างเงี้ยนะ
เรียกกูว่าดากอริล่าฟุกได้เลย
วัดเดียวผมบริ
นมกอริลล่าวะพี่ผมอยากวาดกอริลล่าเลยวะพี่
มึงก็ว่าดิ
เฮ้ยผมวาดเสร็จว่ะ
เฮ้ยเป็นไปไม่
เฮ้ย
เป็นไงพี่ภูมิใจป่ะ
ได้
เฮียทนความล้มเหลวไม่ได้
สุดท้ายเป็นไง
ในรอบ 20คลิปเลยนะพี่ที่ฮันเตอร์วาดเสร็จอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไม่ชอบวาดหน้ายิ้มยิ้มมาแล้วก็แบบอ่ะวาดไม่ทันพี่แล้วก็รูปต่อ
เฮ้ยยังไม่
แอบแม่เล่นเกมแล้วพี่เล่นเร็วไม่ได้
ไปอ่ะวาดไม่ทันพี่พอเริ่มตาต่อไปอ้อวาดไม่ทันพี่วาดไม่ทันอีกแล้ว
มีเวลา spoil ทุกคนแล้ว
เฮ้ย
เต้
โคตรดี
เดี๋ยวนะ
อย่านะแกยังหยุดเข้าร่วมกับปีศาจได้นะ
ผมจะ spoil ยันแบบมังงะยังไม่ออกอะพี่
โอ้โห
คุณจะเขียนตอนต่อไปให้มังงะเลย
ไอ้โอ้โหว่ากูขอโทษกูวาดไม่ทัน
เอ้า
โอ้โหพี่ฟาร์มพี่
ฟาร์มพี่ทำไมพี่ว่าคนอื่นพี่เป็นเอง
ไอ้พี่ลืมเห็นเลยปกติมันจะมีเสียงกริ๊งมาก่อนไม่ใช่เหรอวะ
มี
ไอ้กู
แต่คุยกันแล้วไม่ได้ยิน
แล้วภาพนี้มันมีความหมายว่าอะไร
อาณาเขตอย่างใหญ่อะ
มันใช่อาณาเขตเหรอพี่
เฮ้ยเสียงรถบ้านใครไว้สัตว์นะ
ใครก็ตามที่ได้ยินเสียงรถนั่นมาเป็นเกย์
มึงได้ของกูที่ได้
ไม่ว่าใครก็ตามที่ถือไม้เท้านี่ มันเป็นเกย์โอ้เหี้ยเนี่ย
They ain't gonna need to prove it. Yeah, everybody just talk, nobody really do it now. Now you gotta keep it to yourself until you lose it. Thinking that you're gonna need someone to tell you you should judge, but you're gonna break the walls. Hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove 'em wrong. I won't give it up if I
ทำไมกูวาดมามันโปเกมอนเลยวะ
มาไหนวะ
มีมาด้วยเหรอ
มาในไงพี่มาใน
ในไหน
ในใจของเราสองคนยังไงล่ะ ตัดออกพี่เมื่อกี้ตัดออก
ไม่ตัดไอ้ตัด
พี่ไอเพื่อนพระเอกมันชื่ออะไรนะไอ
เบจิต้าเบจิต้าจำได้อยู่
เบจิต้าใช่พี่โอเค
ไม่ผิดเรื่องแล้ว
อ้าว
In my life, เธอ smile.
พี่ว่ารอบนี้พี่จะใช้เพลงอะไรพี่
เพลงเดิมจากครั้งที่แล้ว
พาราได
ฮะ
ไม่เบื่อ
กูสามารถเรื่องนี้ได้ไงพี่
มาทุกคลิปอยู่แล้ว ไม่ปฏิเสธเลยพี่
เอ้ากูสาเข้าข้างน้องสุดน่ารัก
น้องที่ไปดูแมวกลางรายการนะพี่
คนอะไรไปดูแมวกลางรายการ
มันหลุดพี่มันหลุด
รู้เร็วรู้เร็วแอบไปชักวู้มาก็อ้างแมวได้ไม่ได้ว่าอะไร
คนเรามันก็ต้องมีเวลาส่วนตัวกันบ้างแต่พี่นนท์กับพี่ฟาร์มเงี้ย
ใช่ใช่
แบบใครก็มีทั้งนั้นใช่ไหมไม่ใช่แค่นนท์กับฟาร์ม
ใช่นนท์กับเต้อะไรอย่างเงี้ยนนท์กับฟุกก็มีนะ
นนท์กับฟุกด้วยเหรอว่าไงฟุกรู้สึกไง
ฟังจากเสียงแล้วฟุกน่าจะชอบพิเศษเลยนะ
ไม่
ผมรออยู่นะครับ
ฟุกก็รอใช่ไหมฟุก
หยุดนะ
อ๋อหมายถึงหยุดวาดใช่ไหม
หยุดวาดเราไปขึ้นเตียงกันเลยดีกว่า
ไม่
หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
ก็เกลียดเพลงนี้
ตัดลงหน่อยพี่เดี๋ยวโดนทุนลงนะ
เวลาเราพูดว่าเกลียดเนี่ยเรา มันแปลว่าเราชอบไม่ใช่เหรอวะ
พี่ผมเกลียดพี่ว่ะ
เฮ้ยฮิมิโนโตะ
พี่นนท์ซึน
ไอ้กูเกลียดมึงจริงๆอะไรอย่างงี้ กลัว
เจจบแล้ว
โอ้ย
อะไรฟุก
พิมพ์ไม่ทัน
เลิกได้
จูจุสุมันสั้นจังวะพี่
23 นาทีเลยนะมึงรู้ไหมเมื่อกี้
จริงเหรอนี่23 นาที
ใช่แล้วล่ะ เฮ้ยตัวอ๋อ
ไม่กลับมารู้อ่ะ
อะไรเต้ฮัลโหล
อะไร
ว่าถูกนะ
ถูกแล้วเหรอ
อะไรวะไอ้
ห้องคืออะไร
พี่เราเขียนเป็นแมวรู้หน้าตา
อ๋อ
นี่ไงสีดำๆคล้ายๆกัน
ตอนแรกผมเขียนเบจิต้าพี่รู้ป่ะ ดู
นี่มันต้องฉากนี้หรือ
นี่ไงสเตน
โหดร้าย
เร็วมาก
นี่คาดหวังนนท์คาดหวังแค่ไหน
คาดหวังพี่คาดหวัง
โนบา
โอ้โห
กูวาดไม่ทัน
โอ้โหพี่เป็นฮันเตอร์ไปแล้ว
ว่าไม่ทันหรือว่าไงนะ
ทำไมไม่ใส่ทำไมฉันต้องไปใส่
จำทรงผมโนบาระไม่ได้
ไอ้เหี้ยเจอกับแสงอุตสา
หาทำมาขาวไม่เคยเจอ
หมาของเพื่อนพระเอก
น่าจะวาดหยินหยาง
มันต้องเป็น
เอาอะไรกับกูแพนด้า
เกี่ยวอะไรวะพี่
ก็มันไม่ใช่เหรอ มันเป็นเกย์
ไม่ คนวาดเกย์
แม่งไม่ได้เกี่ยวกับหัวข้อเลยแต่ละคน นั่นสิเขาทีมข้างล่างคิดเหมือนกันปะ
งงขึ้นมา
โอ้โหมึงเขียนแบบ ซึมเศร้าอ่ะเต้ซึมเศร้าป่ะไปหาหมอ
ได้เลยแต่
ไม่ เอาอีกแล้วเหรอ
นี่ไง spoil แค่นี้ไง
ลูกเต่าไหมพี่
ลูกเบสไหน
อ้าวเขียนผิด
เฮ้ย
ลูกแบดไอ้เหี้ย
นี่ไงลูกแบด
ว่าฉากเดียวกันดู
ผมก็ว่าเหมือนกันที่
อะไร
อันนี้พี่ไอ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว อยากใช้ต่อ
ที่เขียนแล้วอยากเขียนตอนไหนก็ได้
อะไรที่อยากใช้ต่อ
ฟุกแบบอยากใช้ต่อของฟุกแล้ว
ว่า
อยากชื่อฟุกให้เติบโตแล้วนี่ฟุกสลับกับพี่ฟาร์มหรือเปล่า
เฮ้ยโปเกมอนเหรอ
ได้เหรอ
นี่ไงจุนเป
สวัสดีครับ
เอาพี่
ผมเองครับ
มาอีกแบบ
เฮ้ย
เลยเปลี่ยนโจทย์ให้นิดหน่อย
โปเกมอน
โปเกมอน ว่า
โปเกมอนเหี้ยอะไรวะ
อย่าบูลลี่เขาดิ
โอ้
ก็โจจะเลือกได้
เฮ้ยเป็นคนเดิม โปเกมอนระดับตำนานโกโจ
วัด
ผมว่าอะไรแบบว่า
แกเอง
เหี้ยคนละเรื่องอีกแล้วไอ้พวกเวร
นี่โจทย์มาฮีโร่
นี่พี่โรไม่เกย์ทุกอย่างนะเนี่ย
เอาพวกอ่านผิดอ่านเป็นขนม
ที่ขนม ขนมเฉย
อันนี้แหละไฮไลท์พี่
78คือเหี้ยอะไรแต่
กางอาณาเขตเลยพี่
พี่ดูอายพี่อาณาเขต
กางอาณาเขต
นี่78 กิโลหรือ78 เมตรนะครับ
กางอาณาเขต ทำไมมันมี
กางอาณาเขต กูขอมาอยู่ใกล้มึงนะนนท์
คิวน่ากลัวมากอะไรต่อ
เมื่อกี้วอร์มใช่ไหม
วอร์ม
ใช่